อ้าวโต๊ะอี้มาแล้วนะฮะ
ถึงเธอใช่ไหม
อ่าเราเล่นกับวงตะวันแบนครับผม โต๊ะอี้มาแล้วนะฮะ โต๊ะอี้มาแล้วนะครับผม
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
โอ้ ตรงนี้ใช่ไหมฮะร้านค้าโอ้วันนี้ขายอะไรครับ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ที่
นะ
วันนี้ขายอะไรครับ
ไลฟ์สดด้วยนะคะทางไลฟ์สดนะคะ
ขายแมลงทอดครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
แมลงทอดน้ำ
สุดยอด อะไรนะ
น้ำโค้ก
น้ำโค้กขายพวกน้ำพวกอะไรใช่ไหมอ๋อ ค่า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 ล็อกแพงไหม
อนุญาตนะ
นะ
ค่าล็อกแพงไหม
อนุญาต
ไม่แพงครับ
มันเท่าไหร่ครับ ล็อกเท่าไหร่
สองร้อย
อ๋อ
วันละสองร้อย
สี่ร้อย
ก็
อ๋อ
ตอนนี้นั่งรถเก้าอี้นั่งรถเก้าอี้สำรอง
ครับผม
ที่จะ
อ่ะโต๊ะอี้มาแล้ว
ให้กับแฟนคลับน้องต้นข้าวนะฮะ ก็เดี๋ยว ถอยหลังเข้าเปล่าอ๋อมีช่องว่างอ๋อโอเคครับ
นี่ เก้าอี้มาแล้วนะ อ่ะขอบคุณเก้าอี้มาแล้วนะครับสำหรับให้นั่งนะครับ เก้าอี้ค่านั่งเก้าอี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะฮะสำหรับเจ้าหน้าที่
ร้อยบาท
ที่จะ มาอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับพี่น้อง ที่ใจบุญใจกุศลนะที่จะมาร่วมงานปิดทองพระประจำปี ของวัดธรรมพันบงของเราในปีนี้นะฮะ ซึ่งก็ขอประทานอภัยนะฮะกับปกตินะก็จะจัดในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ก็
อ่ะเก้าอี้ลงแล้วนะครับตอนนี้
ก็ในช่วงนั้นนะทางกรรมการของเราก็อยากจะพาลูกเมียไปเที่ยวที่อื่นบ้างนะเลยเปลี่ยนวันนะ ก็ขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะฮะ
เล่นสดหรือ backing track มานา
ก็
backing track ครับผม
เราก็โดยปกติในวันอื่นเขาก็จัดในช่วงวันนี้ เดือนนี้เช่นกันนะฮะ
เป็นดนตรี backing track นะครับที่จีบลำวง
ก็ ท่านใดนะที่ได้รับจองโต๊ะนะก็ขอเชิญนะ
คุณคมแสงสุขครับมีบ้านหลังที่สองน้องต้นข้าว
จำชื่อโต๊ะของท่านให้
ซูเฟีย
แน่นเลยนะมาชี้แจงให้กับคณะกรรมการของเราฝ่ายการเงิน
ตะวันแบน นะครับตะวันแบนนะฮะ ขอบคุณพี่สมศักดิ์ครับสนับสนุนช่องสองใบแดงนะครับ
นะฮะ จ่ายตังค์เรียบร้อย
สองใบแดงครับพี่สมศักดิ์
รับน้ำปานะไป
ครับผม
นะฮะก็อนุญาตนะสุพจน์อาหารนะฮะ
ขอบพระคุณมากๆครับผม
เดี๋ยวค่ำๆสักน้อย
เอาไว้เป็น
นำน้ำปานะมาวางที่โต๊ะกรรมการนะฮะ
ค่าที่พักเย็นนี้นะครับ
เดี๋ยวให้กรรมการเจ้าหน้าที่ของเรามาถึงก็ จะจากนี้ก็ ให้ ร้านสุพจน์อาหารนะฮะนำน้ำปานะมาตั้งที่โต๊ะบัญชี นะฮะ
เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ เก้าอี้มาแล้ว
ซึ่งในจุดนี้นะก็น่าจะเป็น
แดดกำลังเริ่มตก
ไม่ทราบน่าจะสองจุดหรือเปล่าและสำหรับบัตร ของเก้าอี้นะฮะผมก็ไม่ทราบแนวทางนะฮะ ขอเชิญพี่บัญญัติไปห้องหน่อย ขออนุญาตช่วงนี้ประชาสัมพันธ์ไปยัง เจ้าหน้าที่อปพลนะฮะ เจ้าหน้าที่อปพลศูนย์ ของตำบลหนองโพนะฮะโดยเฉพาะ เจ้าของพื้นที่นะฮะ เจ้าหน้าที่เจ้าของพื้นที่หมู่สี่หมู่แปดนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่อยู่หลายท่านเหมือนกันนะฮะก็ขอให้ท่านมาก่อนนะฮะเพื่อที่ จะได้
สัมภาษณ์เมื่อกี้ชื่อทิศเหนียน
จัดรถให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะโดยเฉพาะสี่แยกนะสี่แยกทางด้านทิศใต้นะ
อ๋อทิศเหนียนแล้วฮะเมื่อกี้
ร้านค้าของเจ้าเอฟนะฮะตรงจุดนี้สำคัญที่สุดนะฮะ ก็ขอให้ท่านมาก่อนเลยนะฮะ เจ้าหน้าที่อปพลเจ้าของพื้นที่นะฮะ
กำลังขนเก้าอี้ลงนะ ฝากทางบอกทางผู้จัดให้ทางวัดลดเสียงด้วยตอนน้องขึ้นเวทีอ๋อครับผม คุณน้อยนะครับ ตอนนี้เก้าอี้มาแล้วนะฮะ ให้สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี น้องต้นข้าวมาเช่านั่ง บัตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับ กำลังขนเก้าอี้ลงนะ ถามเก้าอี้กี่ตัว ได้ครับ ดูเขาจะลงกี่ตัว คุณพัชราพร สวัสดีครับผม กำลังเอาเก้าอี้ลง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมงานวันนี้นะฮะของทางวัดเขาเนาะ ลังพันบอง ฮะ เนี่ยเขากำลังเอาลง เนี่ยเขากำลังเอาลง ซื้อตั๋วยังยังไม่ได้ขาย รอสักพัก ใช่ใช่กำลังเอาตู้ลงก่อน เอาตู้ลงก่อนนะครับ อ่ะเนี่ยเขาเจ้ากระจาย วันนี้ทางวัดเตรียมเก้าอี้มาทั้งหมดกี่ตัวครับ
ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยตัว อ๋อ ห้าร้อยตัวนะครับ อ่ะนี่ครับเก้าอี้ห้าร้อยตัวนะครับทุกคน อ่าโต๊ะอี้ห้าร้อยตัวนะฮะ ทางวัดเตรียมมาห้าห้าร้อยตัว นะตัวละให้เช่าตัวละหนึ่งร้อยนะครับสำหรับนั่งดูคอนเสิร์ตเนาะ ห้าร้อยตัวนะครับทุกคนครับ